อ๋อใช่ มีคนถามขวัญหลายคนมากเลยเนาะขวัญใส่อะไรอ่ะ ย่าโมนะคะ คุณย่าโม ไกลมากพี่เปิ้ล ตื่นสายรือ ตื่นเย็นลือ
ตอนแรกเขายังไม่ได้ส่ง location ก็เลยไม่รู้ว่ามันสองชั่วโมงกว่า
ใช่ ก็ถ้ามาจากทางนู้นก็ไกล มาจากบ้านขวัญก็ ก็ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเหมือนกัน ครับ ขวัญไปเออไหม โอ้โห คนตั้งสี่ร้อยกว่าคนอ่ะ พี่จุ๋มเสียดายคนเนาะ ตอนนี้เราขาดทั้งหมดสามเท่านะคะทุกคน สามเท่าสุดท้าย ถึงแล้วค่ะนุ่นถึงแล้ว เออเดี๋ยวขวัญจะปะแป้งอยู่ เดี๋ยวกัน ตุ้มกันได้เรื่อยๆเนาะพี่ทีทีสวัสดีนะคะ
ทางน่ากลัวแบบน่ากลัวมากที่พี่มากันอะ
เปรี้ยวไหมพี่
โอ้โห
แต่ว่าข้างหน้าคนเริ่มเยอะแล้ว
แสดงว่าเขามาทาง
คนเริ่มเยอะแล้ว
อืม
คนเริ่ม
ทำชิมไม่ได้ชุดหอย ใครก็ได้ช่วยเติมให้น้องหน่อย ใครก็ได้ช่วยโบหน่อย พี่โอเล่ ใครก็ได้พรมโนอี
ไม่ไหวแล้วปวด มีมอไซค์นะ
เดี๋ยวจะฝากไลฟ์แพรไว้
มอไซค์ตักนะแต่ว่าใครขับได้
โห
ยกล้อไปเลย
ให้ทำมาไว้พี่วุ้นแน่ อ๋อเรื่องนี้เสียงขึ้นภาษาชัดเหรอ
ใช่ เอาลืมเหรอ
Two, three, one, two ทดสอบ ออก three one two
ลพบุรีฝนตก โอ้ที่นี่ไม่ตกแล้วค่ะพี่จุ๋มคนออกมาเยอะแล้วอะ
three ทดสอบ
คนออกมาดูลิเกเยอะแล้ว
เช็คทดสอบเช็ค เช็ค เช็คทดสอบ เช็คทดสอบหนึ่งสอง
มาแล้วค่ะนุนุนุ่น